เริ่มโอนเงินเยียวยา สี่ สิงหาคมนี้ ม สามสาม เตรียมรอรับเงิน ส่วน ม สามเก้าสี่ศูนย์ รอพิจารณา
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง เฟซบุ๊ก และ ยูทูบ ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย
ฝากถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ควรจะเยียวยาให้ทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ คนจน ผู้พิการ กลุ่มเปราะบาง ก็เดือดร้อนเป็นลูกโซ่ต่อๆกันไป ข่าว สามทีวี ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับข่าว สามทีวี อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับข่าวดีนะครับ ส่วนของคนที่จะโอนเงินที่ได้รับโอนนะ เขาก็จะเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมนะครับ เป็นต้นไปนะครับ อ่ะ ไม่ต้องห่วงนะครับ แหล่งที่มาข่าวเชื่อถือได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามาจากคุณวัดจัดให้นะครับ ผมกรองแล้วนะครับ ลงให้ช้าหน่อยแต่เป็นข่าวชัวร์แน่นอนนะครับ แล้วก็มีที่มาชัดเจนนะครับ ไม่ว่าเป็นคุณอนุวัตจัดให้หรือว่าเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะครับ ที่สรุปมาแล้วนะครับ แล้วก็เรียบเรียงแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ของคุณอนุวัตก่อน แล้วผมก็จะสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ในแต่ละหัวข้อนะครับผมนะ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ผมขอถามพ่อแม่พี่น้องสักคำถามหนึ่งนะครับผม ตอนเนี้ยพ่อแม่พี่น้องเนี่ยทำอาชีพอะไรกันนะครับ แล้วรายได้หายไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ละเดือนมีภาระรายจ่ายอะไรบ้างนะครับ ก็มาพูดมาเม้นกันใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยครับผม เพราะว่าเราก็ เป็นหนึ่งใน นั้นนะครับที่เสีย รายได้ไปแล้วก็ภาระที่ใช้จ่ายก็มีเยอะทุกวันนะครับ ก็ช่วยกันเม้นเนาะคนละหนึ่งเม้นคนละหนึ่งแชร์นะครับ ให้รัฐบาลเขารู้ให้เขาเห็นนะครับ ว่าประชาชนน่ะเขาเดือดร้อนจริงๆนะครับ ช่วยกันเม้นนะครับ ว่าตอนเนี้ยทำอาชีพอะไรว่างงานหรือตกงานนะครับ หรือว่าโดนสั่งหยุดงานนะครับ แล้วก็รายได้หายไปเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็แต่ละเดือนเนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ผมพูดแล้วก็อยากจะร้องไห้นะครับ ก็ขอให้สู้ๆเนาะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับ ก็ เริ่มโอนเงินเยียวยานะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมจากของคุณอนุวัตจัดให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะได้ชัดเจนนะครับ ผมเชิญรับชมได้เลยครับ
ความคืบหน้าในการเยียวยาอธิบายแบบนี้นะครับสำหรับมาตรา สามสิบสาม สาม จังหวัดที่เหลือนะครับ เก้า กลุ่มกิจการที่ได้รับการเยียวยานะครับก็คือชลบุรี ฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยานะครับเงินจะโอนให้ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะครับในวันที่ เก้า สิงหาคม ส่วนก่อนหน้านี้ สิบ จังหวัดนะครับก็คือกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส กลุ่มมาตรา สามสิบสาม ใน เก้า กลุ่มกิจการนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครม.บอกว่าจะโอนเงินให้วันที่ หก สิงหา แต่เอ๊ะหลายคนบอกทำไมโอนมาวันที่ สี่ สิงหาผมอธิบายแบบนี้นะครับเงินจะเริ่มโอนให้ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม ห้า สิงหาคม และ หก สิงหาคม เนื่องจากว่าตั้งแต่วันที่ สี่ เนี่ยวงเงินในการโอนโอนให้เป็นการทยอยนะครับโอนวันละ หนึ่ง ล้านคน หนึ่ง ล้านคน หนึ่ง ล้านคน ซึ่งใน สิบ จังหวัดนะครับมีคนมาตรา สามสิบสาม ที่จะได้รับการเยียวยาคือ สองล้านแปดแสนคนมิฉะนั้นแล้วจะเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ สี่ ห้า และ หก วันละ หนึ่ง ล้านคนนะครับส่วนความคืบหน้า เรื่องของมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ คือต้องรอให้เสร็จสิ้นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ซึ่งจะเป็นวันสุดท้ายสำหรับให้มาตรา สี่สิบ เนี่ยได้ลงทะเบียน ก็จะทำให้รู้ว่ามาตรา สามสิบเก้า กับมาตรา สี่สิบ เนี่ยจะมีคนได้รับการเยียวยาเท่าไหร่ เรื่องตอนนี้อยู่ที่สภาพัฒน์นะครับในการเคาะและพิจารณานะครับ มีความคืบหน้าผมจะมาบอกให้ให้ฟังนะฮะสำหรับมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ แต่ให้พูดตรงๆนะฮะตอนนี้โควิดมันก็กระจายไปหลายจังหวัดนะครับ ก็ควรจะขยายเพิ่มการเยียวยา ให้กับจังหวัดอื่นๆ ด้วยก็ดีฮะ เพราะว่ามันก็ไปเยอะกระทบเยอะ แล้วน่าจะขยายมากกว่า เก้า กลุ่มกิจการนะครับ เพราะว่ามันยังมีหลายส่วนที่ยังไม่ได้รับการเยียวยานะครับ เช่น กลุ่มคนจน กลุ่มเปราะบาง ผู้พิการผู้สูงอายุนะครับ ยังไงฝากทางรัฐบาลด้วยนะครับ ถ้าจะออกมาตรการเยียวยาก็
โอเคครับผมรับชมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับก็อธิบายแบบสั้นๆนะครับสำหรับกลุ่มมาตราสามสิบสามนะครับในสามจังหวัดที่เหลือนะครับก็คือเก้ากลุ่มกิจการนะครับผมที่ได้รับเยียวยาเนี่ยก็คือชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับผมแล้วก็พระนครศรีอยุธยานะครับเงินจะโอนผ่านบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชนนะครับ ขอย้ำว่าเงินจะโอนผ่านบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะครับในวันที่เก้าสิงหานะครับผมส่วนก่อนหน้านี้นะครับผมสิบจังหวัดนะครับผมก็คือกรุงเทพมหานครนะครับผมแล้วก็นนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐม สงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับ กลุ่มมาตราสามสิบสามในกิจการ ใน ในกิจการนะครับเก้ากิจการนะครับก่อนหน้านี้บอกว่าจะโอนให้ในวันที่หกสิงหานะครับแต่ทำไมมีข่าวหลุดออกมาว่าจะเริ่มโอนตั้งแต่วันที่วันที่สี่สิงหาเป็นต้นไปนะครับผมก็ เพราะว่าเงินจะเริ่มโอนตั้งแต่วันที่สี่สิงหาวันที่หกวันที่ขอไปครับสี่ ห้า หกสิงหาเนี่ยจะเป็นการโอนเงินนะครับเพราะจะเริ่มโอนตั้งแต่วันที่สี่สิงหาเนี่ยในวงเงินนะครับทยอยโอนนะครับผมไม่ได้โอนทีเดียวหมดนะก็คือทยอยโอนเนี่ย วันละหนึ่งล้านคนนะครับผม เพราะว่าแบ่งเป็นสามวันเนาะวันที่สี่ที่ห้าที่หกนะครับวันที่สี่ หนึ่งล้านคนวันที่ห้า หนึ่งล้านคนวันที่หก แปดแสนคนเพราะว่ามาตราสามสิบสามจะมีประมาณสอง สองล้านแปดแสนคนนะครับมิฉะนั้นแล้วจะโอนตั้งแต่วันที่สี่ ห้า หกนะครับวันละหนึ่งล้านคนนะครับก็ใครได้ก่อนได้หลังนะครับอย่าตกใจนะครับบางคนตกใจว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ถึงได้เงินแล้วเราก็มสามสิบสามเราก็ผ่านเกณฑ์แล้วนี่นะทำไมเงินเราไม่เข้านะครับอันนี้ก็บอกให้รู้เลยนะครับว่าเขามีลิมิตการโอนต่อวันนะครับ โอนวันละหนึ่งล้านคนนะครับอย่า เราอาจจะได้วันที่หกก็ได้เพื่อนเราอาจจะได้วันที่สี่นะครับอันนี้ก็อย่าตกใจนะครับส่วนความคืบหน้าของมาตราสามสิบเก้าและสี่สิบคือต้องรอให้เสร็จสิ้นภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับซึ่งจะรู้ผลนะก็ผ่านมาแล้วนะครับวันนี้ลงคลิปเนาะเป็นวันที่สองกรกฎาคมนะครับก็จะตามข่าวให้อีกทีนึงนะครับก็มีข่าวมาแว่วๆละแต่มันยังไม่ชัวร์นะครับข่าว สามทีวี เนี่ยต้องกรองก่อนนะครับข่าวชัวร์เมื่อไหร่ลงให้ทันทีนะครับเพราะว่าเราจะไม่มีการเอาข่าวแบบมั่วๆมาลงแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะต้องกรองเพื่อไม่ให้เป็นการหลอกประชาชนหรือว่าให้ความหวังประชาชนนะครับบางทีมันเป็นข่าวจริงก็จริงนะครับแต่พอถึงเวลาปุ๊บกฎเกณฑ์มันเปลี่ยนไปอันเนี้ยเราก็ผิดหวังตามประชาชนนะนะครับ แล้วก็ มาตราสี่สิบนะครับหรือว่าลงทะเบียนก็จะให้มาตราสามเก้าสี่ศูนย์เนี่ยมีคนได้รับการเยียวยาเท่าไหร่ตอนนี้ต้องรอสภาพัฒน์นะครับเคาะพิจารณาอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ติดตามให้อยู่นะครับมีความคืบหน้าแล้วก็จะเอามาบอกให้นะครับสำหรับมาตราสามเก้าสี่ศูนย์แต่ตอนนี้อาจจะไปหลายจังหวัดแล้วนะครับโควิดอาจจะแพร่ไปหลายจังหวัดแล้วนะครับควรขยาย การเยียวยานะครับผมกับจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะเก้ากลุ่มกิจการนะครับเพราะว่าได้รับผลกระทบ เยอะมากนะครับตอนนี้แล้วจะขยายมากกว่าเก้ากลุ่มกิจการไหมนะครับขอให้ผู้ใหญ่หรือว่าครม.น่ะช่วยพิจารณาหน่อยครับเพราะว่ายังมีหลายส่วนที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาเช่นคนจนนะครับผมกลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้สูงอายุนะครับผมคนแก่หรือว่าเด็กต่างๆนานาเนี่ย ต่างได้รับผลกระทบ เป็นต่อๆเป็นวงกว้างเป็นลูกโซ่ไปนะครับผม อ่ะนะครับ ขอถามอีกสักนิดนึงนะครับช่วยกันเม้นนะครับคนละหนึ่งเม้นหนึ่งแชร์นะครับผมก็ เห็นด้วยหรือไม่นะครับควรเยียวยา ทุกกลุ่มเพราะว่าได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดนะครับ ได้รับผลกระทบยังไงนะครับผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมตอนเนี้ย โรงงานหรือว่าอะไรเนี่ยต่างปิดหมดนะครับ ได้รับผลกระทบก็คือหนึ่งคนที่ทำงานก็คืออยู่ในมาตราต่างๆมาตราต่างๆละก็ได้รับการเยียวยาไปนะครับแต่อย่าลืมว่าการเยียวยานั้นน่ะ มันไม่พอในแต่ละเดือนนะครับบางคนถือบัตรคนจนนะ ก็อยากให้พิจารณาว่าคนจนเนี่ยไม่มีรายได้อะไรนะครับผมก็ควรจะเยียวยาเขาด้วยนะครับเพราะว่าโดนสั่งปิดงานร้านหยุดเช่นไปทำงานรับจ้างตามร้านอาหารเนี่ยแต่ไม่อยู่ในมาตราสามเก้าสี่ศูนย์หรือว่ามสามสิบสามเนี่ยก็คือไม่มีไม่มีประกันสังคมแต่มีบัตรคนจนนะครับรับจ็อบเป็นพาร์ทไทม์เล็กๆน้อยๆแต่กลับ ถูกปิดร้านถูกพักงานนะครับทำให้ขาดรายได้ซึ่งคนจนเนี่ยบัตรคนจนมันก็จะไม่พอใช้อยู่แล้วนะครับก็ขอให้พิจารณาด้วยครับไม่ว่าเป็นคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดต่างได้รับผลกระทบต่อๆกันนะครับ พ่อแม่ไม่สามารถทำงานได้เด็ก ก็ลดคุณภาพชีวิตตัวเองนะครับจากที่เคยกินข้าววันละสามมื้ออาจจะเหลือวันละสองมื้อนะครับอยากให้มองเห็นจุดนี้ด้วยนะครับเรื่องวัคซงวัคซีนอีกนะครับก็พิจารณาให้หน่อยนะครับผมว่า ควรจะ เยียวยาทุกกลุ่มหรือไม่นะครับแต่ผมก็อยากจะให้เยียวยาทุกกลุ่มนะเพราะว่าทุกคนต่างได้รับผลกระทบนะครับรู้ๆกันอยู่เห็นเห็นกันอยู่นะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับผม นะนะครับ ขอเตือนภัยพ่อแม่พี่น้องเอาไว้นะครับผมจะพยายามเตือนทุกคลิปนะ ว่ามีคนมาปล่อยเงินกู้ใต้คอมเมนต์หรือว่ามาขายรถไฟฟ้าถูกๆนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับปล่อยเงินกู้ขอเก็บมัดจำก่อนอันนี้ไม่มีที่ไหนทำกันนะครับโดนโกงแน่นอนนะครับหรือ เอส เอ็ม เอส แจกเงินแจกทองได้สิทธิ์เครดิตเล่นพนันเล่นไพ่เล่นอะไรต่างๆนานาเนี่ยอย่าไปก้าวก่ายนะครับอันนี้ขอแนะนำนะครับ สิ่งไหนไม่ดีนะครับอย่าเดินเข้าไปนะครับเพราะว่าพวกนี้ทำนาบนหลังคนนะครับรับจ้างปั่นบาคาร่าให้นะครับทุนสามร้อยได้ห้าร้อยได้พันได้พันห้าเงี้ยอย่าไปหลงเชื่อนะครับถ้าได้จริงทำไมมันไม่ทำเองนะครับแล้วจะเอาเอาทุนเราทำไมนะครับทุกอย่างเนี่ย มันต้องมีผลประโยชน์นะครับมันไม่ใช่ว่าจะมาทำให้เราฟรีๆนะครับทำนาบนหลังคนนะครับมีเยอะนะครับผมเตือนไว้แล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับเดี๋ยวข่าว สามที ก็จะรวบรวมคอมเมนต์ของท่านนะครับมาตอบคำถามในคลิปหน้าเหมือนคลิปนี้นะครับเม้นเลยนะครับบางคนบอกว่าอ้าวเม้นไปแล้วไม่เห็นอ่านเลยไม่เห็นตอบเลยนะครับเราอ่านทุกเม้นนะครับแต่เราไม่ตอบก็คือตอบไม่ไหวนะครับคำถามแต่ละเม้นเนี่ยโอ้โหเป็นพันนะครับวันหนึ่งก็ตอบไม่หมดนะครับผมก็ อ่านอ่านอ่านผ่านตาปุ๊บแล้วก็รวมคำถามมาจับใจความได้อ่ะโอเคไปหาคำตอบให้ก็ทำเป็นคลิปออกมาในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ข่าว สามที วีต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามที วี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามที วี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามที วี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามที วี ได้เลยนะครับ